เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เชือดเกรียนคีย์บอร์ดรายแรก หลังสำนึกผิด ยอมชดใช้ค่าเสียหาย พร้อมให้โพสต์ขอโทษ สิบห้า วัน เป็นนักร้องสาวที่เคลื่อนไหวทำอะไร ก็มักจะโดนกระแสดราม่า คอมเมนต์วิจารณ์ด่าทอหยาบคาย ในทางเสียหายจากชาวเน็ตที่ไม่ชื่นชอบอยู่ตลอดเวลา สำหรับนักร้องสาวเจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ซึ่งเจ้าตัวก็เคยออกมาเตือนเหล่าเกรียนคีย์บอร์ดไว้ก่อนหน้านี้ หากไม่ยอมหยุดระราน จะเข้าแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอน ล่าสุดสาวเจนนี่ เชือดไก่ให้ลิงดู จัดหนักเกรียนคีย์บอร์ดรายแรก หลังแชร์โพสต์ข้อความของผู้หญิงคนหนึ่ง ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว หลังสำนึกผิดยอมชดใช้ค่าเสียหาย และโพสต์ข้อความขอโทษเธอ เป็นระยะเวลา สิบห้า วัน ทั้งนี้สาวเจนนี่บอกว่าเพื่อเป็นวิทยาทานแก่เกรียนคีย์บอร์ดรายอื่นๆ จะได้ไม่ทำแบบนี้อีก ซึ่งงานนี้หลังจากที่สาวเจนนี่ได้แชร์ข้อความออกไป ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ พร้อมเชียร์ให้สาวเจนนี่จัดหนักเกรียนคีย์บอร์ดเหล่านี้ เอาให้เข็ดหลาบกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวจ้า